โอ้นี่มันงานอะไรเนี่ย โอ้โหเจ้าภาพไปไหนวะ โอ้เพื่อนๆทั้งนั้นเลยเนี่ยเพื่อนๆทั้งนั้นเลย โอ้ย โอ้ยเพื่อนๆทั้งนั้นเลยครับ เพื่อนๆทั้งนั้นเลยโอ้ยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยสาวๆ โอ้ย ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยเอารุ่นไหนเนี่ยคนนี้รุ่นไหนเนี่ย
โอ้ย
รุ่นไหนรุ่นไหน
30
30ชื่ออะไรครับคุณชื่ออะไร
คุณนกค่ะ
ชื่อนกดารณีดารณีปีแก้วครับมีผัวยังมีผัวยัง
ยังค่ะโสดค่ะ
โอ้โสดแน่นอนจัดเลยโอ้ย โอ้
ลืมก่อนไหมลืมก่อนไหม
ดูเพื่อนเนะนี่เอาเฉลิมก่อนเลยเริ่มจากเฉลิมก่อนเลยสัมภาษณ์เลย
วิษณุยันขวัญห้องคอควาย
โอ้นี่วิษณุชั้นวันครับห้อง3/3ครับโอ้ยแน่นอนจัด อ้าวนี่ใครครับ
สวัสดีครับเฉลิมอองวง
เฉลิมอองวงครับห้องไหนห้องไหน
ห้องสองห้องสอง
ห้องสองมีผัวมีลูกยัง
มีลูกสอง
โอ้ลูกสองลูกกระโปก <laughs> นี่ใครครับพี่ต่อยพี่ต่อย
จ่อยครับ
ข้ามรุ่นครับคนนี้ข้ามรุ่น <laughs> คนนี้ใครครับคนนี้ใครครับ
เดี๋ยวทานต่อพวกเราแล้วกันนะกับน้องปลื้มเจแบน
เจ๊หมูครับคนนี้เจ๊หมูครับ
ข้ามรุ่นข้ามรุ่น
ไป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 ต่อครับ
เดี๋ยวชุดนี้พาเก็บเห็ดหมดแล้ว
โอ้ย คนนี้ใครครับคนนี้ใครครับ
ครับนี่ชื่ออะไรครับต้นครับต้นครับ
ต้นครับต้นสมพงษ์นะครับต้นสมพงษ์
ห้องไหนครับ
อยู่ห้องไหนครับ ห้อง1/1ไอ้นี่เหรียญเก่งนี่วะ
อ้าวชนแก้วเรียนเก่ง
ว่างๆมาให้ลอกกันบ้านหน่อยนะ
อ้าว
ในป่านี้
เอานี่คนต่อไปใครครับ
นี่
ครับปีชาครับ
ปีชาครับปีชาครับ
กอดครับกอดครับ
กอดครับ
ปีชากอดครับ
อยู่ห้องไหนครับ ห้องสองทับสอง
ห้อง 2/2ครับ
แก้วครับ
มิตรภาพครับมิตรภาพ
ไอ้เนี่ยมึงถามแล้วมึงรู้จักหมดไหม
รู้จักสิ
คนนี้ใครเนี่ยคนนี้ใคร
คนนี้ใครครับคนนี้ใครครับ
คนสวยสีแยก
ผู้การดำ
โอ้ นี่นายแบงค์เนี่ยนายแบงค์เนี่ยโอ้โห โอ้คนนี้เซลฟี่ใหญ่เลย
เอาคนนี้ใครครับ
คนนี้ใครครับ
ผลไม้ไหมคะ
อันนี้
คนนี้สวยสุดเนี่ย
สวยสุดใน
สวยสุดในกลุ่มเลยโอ้ในรุ่นเลยเนี่ยโอ้แน่นอนจัดเลยอ่ะ
รุ่น ชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรครับ
พัดค่ะ
สุพัฒน์ครับสุพัฒน์
ทำจำไม่ได้นะไอ้โทน
ก็ถามไปงั้นแน่แม่เอ้ย ใครครับคนนี้ใครครับ
ณัฐพัฒน์ค่ะเปลี่ยนชื่อแล้ว
นัด โอ้เปลี่ยนชื่อแล้วชื่อจริงเป็นน้ำฝนใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ
ห้องไหนครับห้อง
้
โสดค่ะโสด
เอ้ยเมื่อก่อนตัวดำๆเนี่ยเหรอเมื่อก่อนเนี่ย
ค่ะเดี๋ยวนี้ศัลยกรรมค่ะพัฒนาขึ้น
โสดผัว เดี๋ยวโสดผัวมาเปล่า
อ๋อสด
โดนผัวทิ้ง
โสดผัวทิ้ง
โอ้ยเห็นผัวอยู่นั่นนะ
หนูโดนผัวทิ้งหนูโดนผัวทิ้ง
เห็นผัวอยู่นู่น เอาคนนี้ใครครับคนนี้ใครครับ
เดี๋ยวที่เขาถ่ายรูปอยู่ สมรักค่ะ
สมรักครับสมรัก
ห้องไหนครับสมรักห้องไหน
ไกลไกลพอนะ
3/3
3 ทับ 3มาอีกแล้วเหรอ
คนนี้ใครครับคนนี้ใครครับ คนนี้อยู่ห้องไหนครับคนนี้
แจ่มมาก ห้อง3แล้วย้ายมาห้องหนึ่งค่ะ
โอ้ห้องสามย้ายไปห้องหนึ่งแสดงว่าเรียนเก่งมากเลยโอ้โห
เก่งกว่าพวกเก่งกว่าพวก
เก่งกว่าพวกแล้วว่างๆไม้ลอกกันบ้านมั้งนะ ไปครับไปครับ
มาครับมาครับ
คนนี้ใครครับคนนี้ใครครับ
คนนี้ใครครับ
แจ่มนะถ่ายรูปจน ยี่ห้ออะไรวะ
คนนี้ใครครับคณิตา
คณิตาครับ ห้องไหนนะ
อยู่ห้องไหนนะห้องหนึ่ง
ห้องส้วม
ห้องส้วมเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเป็นไปได้ยังไง อ้าวคนต่อไปครับคนต่อไปเอา
ครับ โน่นดูกล้องดูกล้อง เร็ว บอกชื่อด้วย
กำลังกิน
กินอยู่
เคี้ยวตุ้ยเลยโอ้ กัญญา กัญญาอยู่ห้องไหนครับเนี่ย
ห้องสาม
ห้องสามครับ3/3โอ้แสดงว่าโง่เหมือนกัน
เอายา ห้องเดียวกันเลย
ไปต่อครับไปต่อ สวัสดีครับสวัสดีครับ คนนี้ชื่ออะไรครับคนนี้ชื่ออะไรครับรายงานตัวหน่อย
เจเด็ดพันโท
เจเด็ดพันโทครับเอาอยู่ห้องไหนครับ
ห้องหนึ่งครับ
ห้องหนึ่งครับโอ้1/1แสดงว่าเก่งมากดูเลยเนี่ย
ของทุกปี
คนนี้ชื่ออะไรครับ
จะไปหาเห็ดแล้ว
เดี๋ยวจะไปหาเห็ดต่อแล้วเนี่ย
ไปหาเห็ดสองคน
อยู่ห้องสองครับนี่
สองมัน
เสครับเสครับ
ห้องสามนี่กูอยู่ห้องเดียวกัน แม่งเขาไล่มาจาก
ครับอันนี้เพื่อนสุดที่รักเลยครับ
เพื่อนสุดที่รักนะครับลองดูกล้องหน่อยครับดูกล้องหน่อยครับเพื่อนครับโน่นโน่นโน่น
กล้องไม่ชัดครับโอ้นี่สายชน
ครับ
สายชนครับโอ้โห สายชนตัวจริงเลยโอ้แน่นอนจัด
ไอ้นี่พี่ลิงนะ
กูจำได้แล้วกูน่าจะอยู่ห้องหนึ่งเสร็จแล้วกูโดนออกมาห้องสาม
มึงมาอยู่ห้องกูนี่แหละ
เล่าความหลังกันนะครับว่าใครอยู่ห้องไหน
เพื่อนแก้วก่อน พี่มาจากไหนครับ เขาย้อย
มาจากเขาย้อยใช่ไหมครับ
คนขับรถเหรอ
อันนี้นี่เมียมานี่เมียมา
คนขับรถอยู่นี่เอง คนขับรถอยู่นี่
ไปคนต่อไปครับคนต่อไปครับ
ต่อไปครับเดี๋ยวสัมภาษณ์นะครับ
โอ้สัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อยคนนี้ชื่ออะไรครับผมจำไม่ได้เนี่ย
จำไม่ได้แล้วสวยเกินนะ
นึกอยู่ตั้งนานว่าใคร ชื่ออะไร
เดี๋ยวมาสร้างคอนเทนต์
เร็วเร็ว
ลีลาเลยบอก
ลีลาดิ
คนนี้ขี้อายครับคนนี้ขี้อายเมื่อก่อนไม่เห็นขี้อายแบบนี้นะ
อยู่ท่าช้าง
เมื่อก่อนไม่ขี้อายนะ หรือเปล่า อันนี้คนนี้ใครครับ
ชื่ออะไรครับ
เรียกแต้ว
เรียนเก่งที่หายเลยเขาอยู่
ชื่อแต้วครับ
เพื่อนมึงเนี่ย
กัลยา
เนี่ย เนี่ยมึงจำได้ไหมเป็นมึงกล้วยแดนน่ะ
จำได้จำได้ เมื่อก่อนมีกันแค่นี้ครับ
กันแค่เนี้ย เออสรุปว่าเขาอยู่ห้องหนึ่งตลอดแล้วมัน
โอ้โหครับ
มาจนเมาไปรอบแล้วนางบัวงามน้ำปางแต่มึงเมาเหล้า
รวมบรรยากาศนะครับ ภาพเพื่อนๆพร้อมหน้านะครับ ในงานแต่งงานของ
หมดยัง
นายแดนป้อมสิงห์นะครับ
นายแดงนะครับ
และนายสำเริง
เฮ้ยหนัง
โอ้นางสำเริงครับนางสำเริง โอ้โหครับ
ไอ้ผมเมื่อไรกูจะชนแก้วมึงได้เนี่ย
เพื่อนเพื่อนเพื่อนฝูงเยอะแยะเลยนะครับ
ผมเมื่อไรกูจะชนแก้วกับมึงได้เนี่ย
วันนี้มีบุฟเฟ่นะครับมีบุฟเฟ่นะครับ นี่นะครับใครอยากกินอะไรตัดเอาเลยนะครับ บุฟเฟ่นะครับเพื่อนๆกันทั้งนั้นเลย นี่ก็จะเป็นญาติเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวนะครับ โอ้ยคนนี้ใครเนี่ยเจ้าสาวโอ้ยเจ้าสาวชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
สำเริงค่ะสำเริงนะ
สำเริงเกิดผลครับ
ค่ะ
แล้วเจ้าบ่าวไปไหนเนี่ย
ไม่รู้มันค่ะ
โอ้ยเจ้าบ่าวหายซะแล้วอ่ะ โอ้ยนี่ใครเนี่ยไอ้ติ้ง มาสุดท้ายเลยเนี่ย โอ้โหแน่นอน นี่ทะเลสุด โอ้โห ขาดผักขมามาด้วย <laughs> แน่นอนจัด
เลี้ยงวัวไง
ก็มีดนตรีนะครับมีดนตรีสดนะครับ
ช่วย
มีดนตรีสดนะครับดนตรีสด
มาเป็นขวัญตา หนาวเหน็บเจ็บใจ คืนเราไป
เก็บบรรยากาศนะครับความสดชื่นครับ
อยากกูร้องให้ก้องโลกา
ปานหมดพอดี
เอาครับเอา
ถ่ายรูปมาสามคนเราอะ
เจอคนสุดท้ายแล้ว
มา
เดี๋ยว
นี่
ขอแรมโปรโมทตัวเองก่อนอ้าว
ไอ้พง
เพื่อนครับโอ้นี่คนสุดท้ายเลยนะครับเพื่อน
โอ้โห
เฮ้ย
เจ้าบ่าวเจ้าบ่าว
แล้วมันต้องรอแต่
อ้าว กล่าวอะไรกับเพื่อนในงานหน่อย
ไอ้พงมึงหันมองทางโน้นเนี่ยก็
แป๊บหนึ
มันจะได้ ถ่าย่
ง
โอ้ยมึงดูมันนี่
ขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนที่ว่ามาร่วมงานในวันนี้เนาะ
เห็นไหม
ผมก็มีความสุขนะที่ว่าเพื่อนๆมาพร้อมหน้าพร้อมตาเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันด้วยแล้วก็เป็นเพื่อนร่วมรุ่นใช้คำว่าร่วมรุ่นผมนึกว่าวันนี้เป็นวันร่วมรุ่นกันอีกครั้งหนึ่ง อย่าไปคิดถึงว่าวันอะไรเป็นวันสำคัญแต่จริงๆวันนี้อยากให้เพื่อนๆทุกคนมา
โอเค
นะ
เนาะโอเค
โอเคครับขอบคุณมากครับ
รู้เรื่อง ขอบพระคุณมากๆครับ
แล้วปิดท้ายครับ พรานโทนครับคนรอนะครับ
โอ้
แห่งเขาย้อยนะครับ
จัดไปจัดไปโอเคครับขอบคุณครับ
โอ้เดี๋ยวนี้กูรู้แล้วไอ้เพจเนี้ยไอ้พรานโทนเนี้ยมึงใช่ไหมเนี่ย
อ่า นี่